ตั๊กเดี๋ยวแกลองอ่านดูดีๆก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเชื่อใจแก
ต่อไปเนี้ยตั๊กเป็นเจ้านายใหม่ของทุกคนแล้วนะตั้งใจทำงานกันด้วยล่ะ
บริษัทไม่เหลือเงินสักบาทแล้วค่ะ แถมยังเป็นหนี้อีกตั้ง 30 ล้าน
ฉันจะยกโรงแรมให้แกฟรีๆแกไม่อยากได้แล้วหรอ หรือว่า แกกลัวว่าฉันจะหลอกแก
อยากได้สิ ฉันต้องเอาอยู่แล้ว
ทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ ไหนคุณบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทของคุณไง หรือคุณจะกลับมาทำงานให้กับผมอีกครั้งอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะผู้จัดการ ถึงตอนนี้บริษัทจะไม่เหลืออะไรอะแต่ฉันมั่นใจค่ะ ว่าฉันจะทำให้มันกลับมาภายในครึ่งปีนี้ให้ได้
ตอนนี้ราคาโรงแรมก็เริ่มสูงขึ้น แต่คุณภาพและการบริการกลับแย่ลงเรื่อยๆ ถ้าคุณทำให้โรงแรม991ลุกขึ้นมาอีกครั้งได้ ยังไงลูกค้าต้องเยอะแน่ๆ คุณอยากให้ผมช่วยอะไรอะบอกผมได้เลยนะ ผมจะคอย support คุณเอง
ขอบคุณที่คอย support ฉันนะคะ ฉันว่าฉันต้องการเงินทุนค่ะ
ได้สิ คุณส่งเลขบัญชีของคุณมาให้ผมได้เลย
เธอบอกว่าอะไรนะลูกค้าย้ายสถานที่จัดงานทั้งที่ทุกปีงานประจำปีของเขาจัดที่เรานี่เราเตรียมงานทุกอย่างไว้หมดแล้วจะทำไงเนี่ย
ท่านประธานคะ ฉันยังได้ยินมาอีกนะคะ ที่บริษัทพวกนั้นเขาพูดกันว่า สถานที่จัดงานที่ย้ายไปใหม่เป็นโรงแรมที่คุณยกให้คุณตั๊กค่ะ
โรงแรมตั๊กเหรอ
ท่านคะ นี่มันก็สิ้นปีแล้ว ทุกคนเริ่มถามฉันเรื่องโบนัสแล้วนะคะ
โอ๊ย โบนัสอะไรลูกค้าไปลงที่ตั๊กหมดแล้วจะถามหาโบนัสอะไรกันอีก
แต่เงินเดือนเดือนนี้ฉันก็ยังได้ไม่ครบเลยนะคะ ขาดไปอีกตั้ง10,000
หยก ฉันเลี้ยงดูแกมาตั้งแต่แกเป็นเด็กฝึกงานจนตอนนี้แกเป็นถึงเลขาของฉันช่วยมองการไกลกว่านี้หน่อยได้ไหมอย่าสนใจใส่ตังค์เล็กๆน้อยๆเลย
แต่ฉันก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ฉันทำงานที่นี่เพราะหวังอยากจะได้เงิน เงิน10,000สำหรับฉันมันก็เยอะมากเลยนะคะ
มันก็แค่เงิน10,000เดียว แกลองคิดดูดีๆนะว่าแกได้ความรู้อะไรจากฉันไปบ้างได้ตังค์จากที่นี่ไปตั้งเท่าไหร่ แกควรจะขอบคุณฉันมากกว่านะบุญหัวแกแค่ไหนแล้วที่ได้ทำงานกับฉันอะ
ใช่ค่ะ ฉันได้ความรู้จากโรงแรมนี้เยอะมากจริงๆ ทำโอทีก็ไม่ได้เงิน เอาเปรียบลูกค้า ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ผ้าปูที่นอนก็ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยซัก แถมยัง
แกพูดอะไรของแกเนี่ย
ฉันเรียนรู้กับคุณมามากพอแล้วค่ะ ฉันขอลาออก
ลาออกไปเลยบริษัทขาดแกแค่คนเดียวไม่กระทบอะไรหรอก เดี๋ยวนะ นี่พวกคุณจะไปไหน ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะใครให้กลับไม่ทราบ
ก็พวกเราทำงานเสร็จแล้วนี่จะให้อยู่ต่อทำไม
ใช่
การทำโอทีเป็นส่วนหนึ่งของงานถ้าพวกคุณจะกลับจริงๆก็ลาออกไปให้หมดเลย
นี่ เงินเดือนในคุณให้เราเท่าไหร่ 15,000 แล้วพวกเราทำงาน24 ชั่วโมงเนี่ยนะแบบนี้ไม่เอาเปรียบพนักงานไปหน่อยเหรอ
นี่คุณ ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ว่าบริษัทของคุณตั๊กเนี่ยให้เงินเดือนมากกว่าคุณตั้ง2 เท่า และพวกเราก็ไม่อยากรับแรงกดดันจากคุณอีกต่อไปแล้ว อ๋อ มันไม่ใช่พวกผมที่ต้องออก แต่เป็นคุณต่างหากที่ต้องออกไปอ่ะ
ใช่คุณนั่นแหละ
พวกแก ออกไปให้หมดเลยนะใส่หัวออกไปจากบริษัทฉันให้หมดเลย
ฉันออกแน่นอน
ตั๊ก แกมาทำไม มาหัวเราะเยาะฉันเหรอ
ไม่หรอก จะสิ้นปีแล้วอ่ะฉันก็เลยจะแวะมาดูหน่อยว่าบริษัทของเพื่อนรักเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีอะไรให้ฉันช่วยไหมล่ะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยก็คงจะยุ่งน่าดูเลยนะ
ยุ่งอะไรล่ะลูกค้าไม่มีสักคน
อ้าว จริงเหรอ แย่จังเลยอ่ะ งั้นก็พอดีเลย พอดีว่าบริษัทของฉันเนี่ยลูกค้าเยอะแล้วก็งานยุ่งมากเลยอ่ะ ฉันก็เลยจะมาซื้อบริษัทของแกแล้วพนักงานพวกนี้เขาก็จะได้ไม่ต้องลาออกด้วยไง
ตั๊กแกอย่าได้ใจไปหน่อยเลย คนไม่รู้คุณคนแบบแกเปิดได้แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจ๊ง
แกหรือเปล่าที่ไม่รู้คุณคนอ่ะ
ใช่ คุณไม่เคยดีกับพวกเราเลย
จริง
พนักงานขนของมันทำอะไรที่นี่อ่ะ
ก็โรงแรมคุณจะปิดไม่ใช่เหรอผมก็มาย้ายเฟอร์นิเจอร์ไง
ใครบอกแกว่าฉันจะปิดกิจการอ่ะ
ไม่มีใครบอกอ่ะแล้วคุณจะย้ายไหมล่ะ
ไม่ย้าย เพราะเรามีเจ้านายคนใหม่แล้วคุณตั๊กก็มาเป็นเจ้าของบริษัทที่นี่ ถ้าจะย้ายเนี่ย ก็ช่วยย้ายวัตถุโบราณชิ้นนี้ออกไปก็แล้วกัน
ไป
ไปฉันเลยนะอย่ามาแตะฉันนะ ฉันบอกไม่ไปนะ
เอามึง เอาไปแบ่งกันนะเว้ย
อะไรของมึงเนี่ย
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยกูจะประกาศให้ทุกคนรู้เลยนะเว้ยว่ากูจะเอาดาวมหาลัยมาเป็นแฟนให้ได้
มึงหมายถึงตั๊กเหรอวะ ผมกับเพื่อนแอบชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
เฮ้ยไฟ วาดใครอยู่วะดูไม่เห็นออกเลย หรือว่า คนที่มึงแอบชอบอ่ะ
กูวาดมั่ว กูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ มึงอย่ามาแตะของกูนะเว้ย
แล้วบังเอิญคนที่ผมชอบ มาเห็นรูปวาดของผม
นี่ รูปนี้นายเป็นคนวาดเหรอ
อ๋อ ใช่ ฉันเป็นคนวาดเองอะ ก็วันนั้นเนี่ยฉันเดินผ่านคณะศิลปกรรมแล้วบังเอิญเห็นเธอ และหลังจากวันนั้นไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนเนี่ย ฉันเห็นแต่หน้าเธอคนเดียวเลย อ๋อใช่ไอ้ไฟเพื่อนร่วมห้องผมเองอะถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อเนี่ยถามไอ้ไฟดูก็ได้นะ ไฟรูปนี้กูวาดใช่ปะ
เพราะผมกลัวและขี้ขลาดเลยโกหกไปแบบนั้น
อ๋อใช่ มันเป็นคนวาดเองอะ
คิดไม่ถึงเลยนะว่าเด็กฟิล์มอย่างนายเนี่ยจะวาดรูปเป็น ว่าแต่ นายชื่ออะไรหรอ
ผมมีโอกาสที่จะจีบเธอ แต่ผมก็ต้องถอยให้เพื่อนผม ที่บอกชอบเธอก่อน
ไอ้ไฟ ถ่ายรูปให้พวกกูสองคนหน่อยดิ ชนเว้ย ไฟ เหยื่อกูมาแล้ว
ไอเทนมึงมีตั๊กเป็นแฟนแล้วนะเว้ยอย่ามั่วดิวะ
นี่ ไฟ มึงช่วยเอาความจริงใจเนี่ยมาแลกกับความใคร่ได้ป่าวะไอ้สนามนี้เนี่ยมันมีแค่โค้ชกับผู้เล่นแค่นั้นเอง
เฮ้ยไอเทนมึงเอาจริงเหรอวะ
ขอโทษนะครับ ขอชนแก้วด้วยหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่ามาคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้ว คุณจะไปไหนต่อหรือเปล่า
พอดีว่า ผมจะไปหาแฟนนะครับ จะไปด้วยกันไหมล่ะ
ถ้าคุณไม่กลัวว่าจะเลิกกับแฟนเนี่ย ฉันก็กล้าไป
ที่รักมาแล้วค่ะ
อ้าว ทำไมคุณเพิ่งมาล่ะ
อ๋อพอดีว่าระหว่างทางเจอเพื่อนในไฟมา
สวัสดี
หวัดดี
งั้นเดี๋ยวช่วยเล่นนะ
ในที่สุดฉันก็วาดภาพนี้เสร็จสักที
ไอเทนมันมีธุระมันเลยขอกลับบ้านไปก่อน
แล้วนี่นายวาดรูปเป็นไหม
ไม่เป็นอ่ะ
อยากฝึกไหมล่ะเดี๋ยวฉันสอน มาสิ นี่เดี๋ยวนายเริ่มจากการวาดเส้นตรงนี้ก่อนเลยนะล่างเบาๆแบบนี้จนมาถึงตรงนี้
สุขสันต์วันเกิดนะ
มา ชนหมดแก้ว
มาเว้ย
ชนอีก
มาดิ
ใครยอมแพ้คนนั้นเป็นหมานะเว้ย
เฮ้ย ทำอะไรของมึงไหนไฟ
ทำไมอ่ะ กูจูบแฟนกูแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับมึงอ่ะ ไอเทน มึงออกมาคุยกับกูข้างนอกหน่อย
เฮ้ยอะไรของมึงไหนไฟไอ้ไฟเฮ้ย
มึงมานี่เลย
เฮียอะไรของมึงเนี่ย
มึงทำแบบนี้ทำไมวะ
ที่รักคนข้างนอกเขามีปัญหาอะไรกันเหรอ
เฮ้ยแต่วันก่อนยังเห็นมาด้วยกันอยู่เลยนะเขาได้ยินมาว่าสองคนนั้นอะแย่งผู้หญิงคนเดียวกันอะ แต่ช่างมันเถอะ
นี่ ฉันจะถามนายอีกรอบนะ นายเป็นคนวาดรูปนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหม นายชอบฉันเหรอ
ไม่ใช่